ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับรายการธรรมะพบพระพบธรรมณวัดถ้ำม่วงแสดงธรรมโดยท่านพระครูพิสิทธิ์ศรีราจารย์เจ้าอาวาสวัดถ้ำม่วงโดยมีผมไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวเป็นผู้ดำเนินรายการลพบุรีโพสท์ทีวีขอเชิญท่านติดตามรับชมและรับฟังได้ณโอกาสนี้นะครับท่าน
เกิดมาควรหมั่นสร้างกุศล แก่แน่แท้ทุกข์ทนเชื่องช้า เจ็บกายก่อนกรรมพ้น ทนอยู่ สู้แล ตายแน่แต่บุญกล้า หว่านไว้ในแผ่นดิน ขอนอบน้อม องค์พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอทุกท่านสาธุชน ตั้งใจในการรับฟัง โดยการระลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นองค์พระสมณโคดม พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งที่ระลึก ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม การเกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนานั้น เป็นสิ่งที่ประเสริฐอย่างยิ่ง หลายๆท่านหลายๆคน เป็นมนุษย์แล้ว บางคนก็ยังไม่ได้ศึกษาและปฏิบัติ ตามคำสอนของพระศาสดาเลย เพราะว่าเมื่อได้เกิดมา ก็ประกอบไปด้วยกิเลส ที่เป็นลักษณะของความแปรเปลี่ยนไป ทนอยู่ไม่ได้ จึงเป็นทุกข์ และคาดหวังกับสิ่งใดๆไม่ได้ ที่เรียกว่าอนัตตา คือไม่สามารถบังคับบัญชาได้ถ้าหากว่าสิ่งนั้นแปรเปลี่ยนไป เพราะว่าสรรพสัตว์และสรรพสิ่งในโลก ล้วนแล้วมีความเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปทั้งสิ้น ไม่มีสิ่งใดจีรังยั่งยืน หรือทนอยู่ได้นานเลย นานก็ไม่นานเท่าไหร่สูญสลายไปในที่สุด แม้แต่ภูเขาแท่งทึบ ยาว สิบหก กิโลเมตร หรือหนึ่งโยชน์ กว้าง สิบหก กิโลเมตร ลึก สิบหก กิโลเมตร ก็ยังสูญสลายไปในกาลเวลา อันไม่นานเดียว ดังนั้น เราเกิดมาในท่ามกลางความ แปรเปลี่ยน ของโลก ของสรรพสิ่ง และสรรพสัตว์ หาความจีรังยั่งยืนไม่ได้เลย แต่ เราก็เป็นทุกข์ กับสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้น อยู่ และเป็นสุขกับสิ่งที่พอใจรักใคร่และก็ปรารถนาให้ประสบความสำเร็จบ้าง มีความเจริญรุ่งเรืองบ้าง ปฏิเสธความผิดหวัง ปฏิเสธความ โศกาอาดูรต่างๆ แต่ก็สุดท้ายก็จะต้องโศกาอาดูร คือ เราต้องจากทุกๆสิ่งในโลกไป ดังนั้นเกิดมาแล้วก็ ควรที่จะหมั่นสร้างกุศล ให้เกิดมีในตนในจิตใจ เพราะว่าเรามีความแก่ แน่ๆ ถึงแม้ว่าบางท่านเกิดมาแล้วอาจจะไม่ได้แก่ อาจจะจากโลกนี้ไปก่อนแก่ก็มี บางท่าน อาจจะ เจ็บป่วยก่อน แก่ก็ได้ บางท่านแก่แล้วค่อยเจ็บป่วย บางท่านไม่มีโอกาสแก่ บางท่านไม่มีโอกาสเจ็บ เกิดมาแล้วตายก็มี ถามว่าเกิดเป็นมนุษย์นั้น ยากแค่ไหน ที่อาตมายกตัวอย่างว่า ภูเขาแท่งทึบ ยาว สิบหก กิโลเมตร กว้าง สิบหก กิโลเมตร และลึก สิบหก กิโลเมตรนั้น ร้อยปีมีเทวดาเอาผ้าขาวบางมาเช็ดหนึ่งครั้ง จนภูเขานั้นราบเรียบเป็นผืนเดียวกัน นั่นก็หมายความว่าโอกาสที่จะเกิดเป็นมนุษย์ นั่นเอง เราเกิดเป็นมนุษย์แล้ว จะได้พบพระพุทธศาสนาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะอาจจะมีคติที่ ได้เกิดเป็นมนุษย์ได้ก็เพราะว่ามีศีลห้าประการกุศลกรรมบถสิบ ศีลห้าประการก็ได้แก่ศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดยุยงให้คนอื่นเขาแตกกัน และไม่ดื่มสุราและยาเสพติดเป็นต้น ห้าประการนี้ก็คือ ศีลแห่งสิทธิมนุษยชน ศีลแห่งสิทธิมนุษยชน ศีลแห่งความ เป็นคติที่ไปที่จะเกิดเป็นมนุษย์อีกคราหนึ่ง ถ้าหากว่าศีลบกพร่องความเป็นมนุษย์ของเราก็จะบกพร่องไปด้วย ในอนาคต ดังนั้น ศีลนั้น เรียกว่าอีกอย่างหนึ่งว่า เอ่อเป็นสิ่งที่รักษากายวาจาใจของเราเป็นศีล ที่ เอ่อป้องกันอันตรายต่างๆ ป้องกันกรรมที่จะเกิดการฆ่าและถูกฆ่า ขโมย แล้วของหาย แล้วก็ของก็ไม่หายอย่างนี้เป็นต้น ประพฤติผิดในกาม กับลูกเมียคนอื่นก็ไม่มีคนมาประพฤติผิดในกามกับลูกเมียเราอย่างนี้เป็นต้น เราไม่พูดส่อเสียดไม่พูดโกหกไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดคำหยาบสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่ปรากฏกับเรา ในภพนั้นๆก็จะเจอสิ่งที่เป็นคำสัตย์คำจริงเจอกับคนที่พูดมีความจริงใจอย่างนี้เป็นต้น เราไม่ตั้งอยู่ในความประมาทด้วยการดื่มสุรา ว่าสุราเนี่ยเป็นตัวทำลายปัญญา ว่าเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ยาก แล้วทำไม ข้อที่ห้าเนี่ยถามว่า สุราก็เป็นสุราของเรา เรามีเงินเราก็ไปซื้อมาดื่มมากิน กินเสร็จแล้วเราก็นอนไม่เห็นไปเดือดร้อนใคร บางคนก็ดื่มในบ้าน เออไม่ไม่ได้ไม่เดือดเดือดร้อนใครก็คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง แต่เปล่าเลยพระพุทธเจ้าท่านก่อนที่ท่านตรัสรู้นั้นท่านจะไปรู้ตรัสรู้เกี่ยวกับเรื่อง จุตูปปาตญาณความเกิดของสรรพสัตว์และท่านไปรู้ด้วยว่าทำไมสัตว์ถึงตกนรก เพราะว่าละเมิดศีลห้านั่นเอง แล้วทำไมศีลห้า จึงละเมิดแล้วจึงตกนรก ก็เพราะว่าเราเกิดเป็นมนุษย์มันยาก ยากมากๆทีเดียว เมื่อมันยากมากๆทีเดียวนั้นเราดื่มสุรายาเสพติดนั้นมันเข้าไปทำลายตัวปัญญา ตัวความจำได้หมายรู้คือความเป็นมนุษย์นั้น ให้ถดถอยลงไป ให้เสื่อมลงไปปัญญาจะเสื่อมคิดอะไรก็ไม่ออกคิดอะไรก็ไม่ออกสังเกตดูว่า คนเมาที่กินเหล้า บ่อยๆกินเหล้ามากๆลองไปดูเขาสิว่า สมองเขาจะคิดช้าลง นั่นแหละปัญญาก็ถูกทำลายไปโดยที่เขาไม่รู้ตัว นะเลือดในกายแทนที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อบุคคลอื่น จะได้เอาไปบริจาคโลหิตให้คนอื่นเขาได้ใช้ บริจาคคนเดียวก็สามารถใช้ได้ตั้ง สามสี่ คนนะอย่างนี้เป็นต้นแต่เราก็ไปดื่มให้แอลกอฮอล์มันไปอยู่ในสายเลือดซะอย่างนี้ก็ทำให้ ความเป็นมนุษย์นั้นลดน้อยลงไปจึงเป็นผลให้ตกนรกนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยการรักษาศีลรักษากายวาจาใจของเรานั้น ถ้าเราเข้าใจโดยถ่องแท้แล้ว เราเป็นการปกป้องตนเองนั่นเอง ปกป้องอะไร ปกป้องจากกายไม่เบียดเบียน วาจาไม่เป็นหอกทิ่มแทงใครและใจไม่โลภไม่โกรธไม่หลงและ ไม่เห็นผิด เห็นถูกตามทำนองของธรรม เห็นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วบุญมีบาปมีนรกมีสวรรค์มีเทพเทวดามีอยู่ บุญคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีผล ควรตอบแทน นี่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ เมื่อมีความเห็นถูกต้องสัมมาทิฏฐิแปลว่า ความเห็นทิฏฐิแปลว่าความเห็นสัมมาแปลว่าถูกต้อง แต่ความเห็นที่ผิดก็มีคือมิจฉาทิฏฐิเห็นว่า บุญไม่มีหรอกบาปไม่มีหรอกทำไปเถอะ ไม่ต้องละอายหรอกทำไปเถอะไม่มีใครเห็นหรอก ถามว่าทำบาปในที่ลับมีคนเห็นไหมใช่ไม่มีคนเห็นหรอกแต่ถามว่าแล้วเราไม่ใช่คนหรือไง ตัวเราเองเราเห็น ดังนั้นการทำบาป ไม่ควรทำ ในขณะที่ ในที่ลับและที่แจ้ง คนไม่เห็นแต่เทวดาเห็น จิตของเราที่ทำบาปนั้นเป็นตัวบันทึกความดีความงามความไม่ดีความไม่งามอยู่เป็นประจำเหมือนเมมโมรี่ที่ บันทึกทุกอย่าง ที่มีชีวิตอยู่ในโลก ดังนั้นถ้าเรา ทำอะไรมามากกว่าเมมโมรี่ในส่วนของ ความเป็นมนุษย์ความเป็นกุศลก็เกิดขึ้น มันก็ไปช่วยเราได้ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป เพราะว่า ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปนั้น ถ้าหากว่าเราไม่มีศีลห้ากรรมบถสิบ คำว่ากรรมบถสิบก็หมายถึงว่ากรรมคือการกระทำ บทหรือปะทะก็แปลว่าการกระทำที่มีผล มีผลก็คือ สร้างกรรมและรับผลของกรรมเป็นวิบากกรรมนั่นเอง แต่ตอนนั้นมันต้องมีกิเลสก่อน มีกิเลสสร้างกรรมและรับผลของกรรม เรียกอีกอย่างว่าวัฏฏะวนวนมันอยู่นั่นแหละ วนอยู่ในวัฏฏะสงสารนั่นเอง ตราบใดที่สิ้นกิเลส ความ ที่จะต้องรับผลของกรรมนั้น ก็ย่อมไม่มี ถ้าเป็นรับผลของกรรมก็จะเป็นกรรมฝ่ายดีเป็นฝ่ายที่เป็นกุศล ดังนั้นกายสุจริตสาม ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม วจี สุจริต สี่ก็คือไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดคำหยาบไม่พูดคำโกหก มโนสุจริตสามก็คือ มีความสุจริต ทางใจซึ่งใจนั้น ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงหรือว่าโลภหรือโกรธหรือหลงแต่ระงับคือข่มใจไว้ได้ ทำให้โกรธน้อยโลภน้อยและ หลงน้อยก็ย่อมได้ เพราะว่าผู้ที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้นั้น ก็คือผู้ที่มีการฝึกตน แต่การที่จะฝึกตนให้เกิดปัญญาในทางพระพุทธศาสนานั้น ก็มีด้วยกันสามประการ คือเป็นปัญญาที่เกิดจากการฟัง เรียกว่าสุตตมยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการฟัง เมื่อฟังแล้วเกิดปัญญา แต่ระหว่างฟังนั้นเกิดปัญญาในขณะฟัง ยังไม่พอ จึงต้องมีปัญญาในการที่จินจินตามยปัญญาก็คือมีความคิดตริตรองดำริคิดตามในสิ่งที่ได้ฟัง ได้ยินมา และเกิดสติปัญญารู้ตามเห็นตามเป็นจริงอย่างนั้น เท่านั้นยังไม่พอ เราจะต้องภาวนามยปัญญาต่อเนื่องก็คือว่าเมื่อฟังแล้วคิดตามคิดตามแล้วเก็บเอามาสิ่งนั้นที่พอเข้าใจที่พอได้ฟังแล้ว มาทำมาเติมต่อให้ติด อยู่ในจิตในใจของเราให้เป็นฝ่ายกุศลเป็นกำลังที่จะต่อต่อสู้กับความที่จะต้องจากโลกนี้ไปในวินาทีสุดท้าย เพราะว่า เรามีความเกิดเป็นธรรมดา เรามีความแก่เป็นธรรมดา เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา และเรามีความตายเป็นธรรมดา ดังนั้นธรรมดาเหล่านี้ ย่อมเกิดขึ้นกับสรรพสัตว์และสรรพสิ่ง ดังพระอัญญาโกณฑัญญะ ได้มีดวงตาเห็นธรรม จนอยู่ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรว่า ยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ สิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นเป็นธรรมดาก็คือความเกิดขึ้นของ ความเป็นมนุษย์เพราะว่ามีศีลห้า กรรมบถสิบจึงได้เกิดเป็นมนุษย์ ถ้าศีลบกพร่อง ศีลกรรมบถไม่พอเพียงพอศีลห้าบกพร่องมาก ก็ โอกาสที่จะเกิดเป็น มนุษย์ก็ยากก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างเปรตบ้างอสุรกายบ้างสัตว์นรกบ้าง สี่ประการที่เรียกว่าอบายภูมิสี่ เรียกว่าพลาดในการเกิด และคนที่พลาดในการเกิดนั้น พระองค์ทรงตรัสไว้ว่า ผู้ที่ไม่พลาดนั้นเปรียบเสมือนเศษดินปลายเล็บที่พระองค์ทรงช้อนขึ้นให้ดู แต่ส่วนแผ่นดินในปฐพีนั้น นั่นคือผู้ที่พลาดจากการ เกิดเป็นมนุษย์ เพราะว่า ไม่เข้าใจ ไม่ทำให้มันมีความเจริญต่อเนื่อง คือไม่ต่อยอด คือฟังแล้วคิดแล้วแต่ ไว้เท่านั้น สมมุติให้ฟังก็ได้สมมุติว่า เราสวดมนต์เราภาวนาเราก็นั่งฟังธรรมะที่ครูบาอาจารย์ท่านสอน เสร็จแล้วก็เสร็จกัน เสร็จจบปุ๊บก็อุทิศบุญกุศลเสร็จก็กลับไปนอน แทนที่อยู่ในบ้านเราก็แทนที่จะไปต่อติดว่าเออเมื่อวานนี้เราได้นั่งสมาธิแล้วเราได้ คิดถึงตรงนี้เราได้ฟังถึงตรงนี้ธรรมะตรงนี้มันเป็นยังไงแล้วก็มานั่งคิดให้คิดพิจารณา ในส่วนของธรรมะ ซึ่งเรียกว่าธรรมวิทยาการสอบส่องธรรมนั่นเองอยู่ใน โพธิยะปัจจยธรรม ปักขิยธรรมทั้งสามสิบเจ็ดประการหนึ่งในนั้นก็คือ ธรรมวิจยะการสอดส่องธรรมดูธรรม ทบทวนธรรมที่ได้ยินได้ฟังมาแล้วคิดตามจนเกิดปัญญามาตัดกิเลสนั่นเอง ดังนั้นท่านทั้งหลาย สิ่งที่เป็นกุศล ล้วนแล้วแต่เป็นกุศล ที่จะเกิดขึ้นมากหรือน้อยนั้นอยู่ที่ท่าน ฉกฉวย โอกาส ที่จะทำให้เกิดให้มีในตนในจิตใจนั้น อยู่ในทุกเมื่อเชื่อวัน อายุคนเราไม่ได้ยาว มันสั้นเหลือเกิน ถามว่า ยุงอายุเท่าไหร่ เต็มที่ก็ไม่เกินเจ็ดวัน สัตว์เดรัจฉานเช่นสุนัขแมว ก็ไม่เกินสิบห้าปี สัตว์ล้วนแล้วแต่มีอายุไขด้วยกันทั้งสิ้นมนุษย์ก็มีอายุไข อย่างเก่งก็ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบปี ก็ต้องจากโลกนี้ไป จะหายากทีเดียวที่จะถึงร้อยกว่าปีเนี่ย ล้านคนจะมีสักหนึ่งคนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ดังนั้นอายุของคนเราก็ไม่ได้ยืนยาว ดังนั้นเราทำเวลาให้เป็นประโยชน์ดีไหม ฝึกตนปฏิบัติใจ เจริญอานาปานสติอยู่ทุกลมหายใจ เพื่อที่จะให้เกิดปัญญาเวลาที่เราฟังเราได้ยินอะไรแล้วปัญญามันจะเกิดขึ้นเองธรรมะจะเกิดขึ้น จะเกิดขึ้นอย่างไร องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าผู้ใดเห็นธรรมะผู้นั้นเห็นพระองค์บางคนอยากเห็นพระพุทธเจ้า ก็ถ้าท่านเห็นธรรมก็คือเห็นพระองค์นั่นเอง ดังนั้นอยากเห็นพระพุทธเจ้าก็ศึกษาธรรมสิ ถามว่าธรรมนั้นเป็นผู้รักษาตนไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว ประคองตนอยู่ในความคุณงามความดีทั้งหลายดังนั้นฝากไว้ว่า สิ่งใดๆในโลกล้วนมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปทั้งสิ้น เมื่อใดก็ตามสิ่งสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับท่าน ณวโยปัญญายติ ไม่ปรากฏความเกิด ณอุปาตวยติ ไม่ปรากฏการเสื่อม นาทิตสะอัญญตตังปัญญายติ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ อยู่อย่างนั้นคือไม่แปรเปลี่ยน นี่คือลักษณะของนิพพานนั่นเอง คำว่านิพพานเนี่ยมันไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่า ดับอะไรก็คือคำว่านิพพานนี่คือความดับ ไปดับอะไรก็ไปดับกิเลสของเรานั่นแหละที่มีอยู่ แต่ถ้าเป็น อุสอุปาทิเสสนิพพานก็คือว่าสังขารยังอยู่ขันธ์ห้ายังอยู่ครบ แต่ถ้าเป็นอนุปาทิเสสนิพพานก็คือ ปราศจากขันธ์แล้วก็คือขันธ์นั้นแตกสลายไปแล้วกายก็อยู่ไม่มีอยู่แล้ว แต่ยังมี การยืนยันว่าผู้นั้นได้บรรลุ เป็นพระอรหันต์แล้วก็คืออัฐิของท่านกลายเป็นพระธาตุนั่นเองแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอัฐิไม่เป็นพระธาตุไม่ใช่พระอรหันต์ แต่ท่านอาจจะเป็นพระอนาคามีก็ได้ไปเกิดขึ้น ในเอ่อไปเกิดในอีกภพหนึ่งในชั้นสุสุทธาวาสแล้วบำเพ็ญ อยู่บนนั้นแล้วก็บรรลุเป็นพระนิพพานก็มี อย่างนี้ ดังนั้นการเข้าถึงธรรมรู้ธรรมเห็นธรรมตามความเป็นจริงนั้น ก็อยู่ที่ท่านสอดส่องธรรม ฟังให้ดีคิดให้ได้ และมาทำ ต่อยอดในการฟังและคิดนั้น ให้มาเกิดปัญญาตัดกิเลสอีกทีหนึ่ง นี่คือปัญญาในทางพระพุทธศาสนา อาตมาภาพก็พระครูพิสิทธิ์ศรีราจารย์เจ้าอาวาสวัดธรรมม่วง ก็จะถือโอกาสนี้ก็ ให้พรกับญาติโยมทั้งหลาย ท่านก็ ที่ทำบุญกับทางวัดมาโดยตลอด ก็จะถือโอกาสประชาสัมพันธ์ ในการสร้างอุโบสถเพราะว่า หกสิบเก้า ปีแล้วอุโบสถก็เกิดขึ้นเท่านี้ก็เห็นอยู่ตาม ตามประชาสัมพันธ์ที่พยายาม เผยแผ่ออกไปให้ได้ทราบว่า อุโบสถยังไม่เสร็จนะ ไม่ใช่เสร็จง่ายๆ กรุงโรมยังไม่ได้สร้างให้เสร็จในวันเดียวอุโบสถก็เช่นกันบางวัดใช้เวลาห้าปีบางวัดใช้เวลาสองปีบางวัดใช้เวลาสิบปีบางวัดใช้เวลายี่สิบปีไม่เท่ากัน บุญบารมีก็ตามหรือว่าผู้มีจิตศรัทธาก็ตาม ไม่ได้ มีมากมายถึงขนาดว่าจะมาสร้างอุโบสถให้เสร็จภายในไม่กี่ไม่กี่วัน อันนั้นก็ไม่ถูกต้องตามความเป็นจริง ดังนั้นสิ่งที่เห็นสิ่งที่บอกก็คือว่า วัดนี้อายุ ปีนี้เข้าปีที่หกสิบเก้าแล้วอุโบสถก็ทำได้เท่านี้ ยังขาดอีกเยอะทีเดียว ก็เลยประชาสัมพันธ์ว่าในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งเป็นต้นไปจนถึงเวลาบ่ายสองโมง สามโมง ของวันนั้นวันเดียว ก็จะมีการ ทอดกฐินสามัคคี ปีนี้มีพระจำพรรษาอยู่หกรูป แล้วก็มีการสวดกฐิน อุปโลกกฐิน และสวดยติจตุตกรรม วาจาในการกรานกฐินด้วย โดยมีเจ้าภาพคือคุณ วิมวิภามากกรุณาและ คุณธงชัยมากกรุณา ดังนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์ ไว้ให้ให้ท่านทราบด้วยว่า ปีนี้ก็ ช่วยช่วยกันนะ ให้อุโบสถเนี้ย ให้ ให้ได้หลังคาให้เสร็จ เพราะว่าหลังคาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญ เรียกว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดก็แล้วกัน เพราะว่าถ้าไม่มีหลังคา อะไรลงมาก็ลงมาได้หมดน้ำก็ลงมาได้หมดมันก็ สึกกร่อนไปตามกาลเวลาเพราะว่าถูกฝนถูกฟ้า ดังนั้นหลังคาจึงเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด เขาเรียกว่ามีหลังคาคลุมหัวก็เท่า ก็เท่ากับมีสิ่งคุ้มสิ่งคุ้มครองเรา อานิสงส์คือได้คุ้มครองปกปักรักษา อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นการสร้างอุโบสถ อานิสงส์นี้มากมายอยู่แล้ว การ ทอดกฐินสามัคคีก็มีอานิสงส์มากมายมหาศาลทีเดียว ดังนั้นท่านทั้งหลาย ถ้ามีโอกาส อย่าพลาดโอกาสในวันที่สิบเก้า พฤศจิกา เวลา เก้าโมงครึ่งเป็นต้นไป แล้วปีนี้อาตมาจะเปิดให้ญาติโยม พุทธศาสนิกชนที่เข้ามา ทอดกฐินได้สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุประจำวัด ซึ่งมีเป็นล้านๆองค์ ซึ่งไม่ได้เปิดเผย ให้ดูแต่ว่าวันงานจะได้ชมจะได้สักการะกันแล้วก็พร้อมกันนั้นจะเปิดรอยพระบาทให้บูชาให้กราบกันด้วยเพราะว่ารอยพระบาทในถ้ำก็สร้างมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้เคยประชาสัมพันธ์ให้คนมากราบไหว้ บูชา แต่เป้าหมาย ในการเปิดให้บูชา ก็ไม่ได้หมายความว่า จะให้กราบแค่รอยพระบาทเพราะว่ากราบรอยพระบาทก็คือตามรอยของพระศาสดา รอยบาท รอยเท้าคือเดินตาม เดินตามในที่นี้ก็คือเดินตามคำสอนของพระองค์ ดังนั้นเมื่อกราบพระพุทธบาท ก็ขอให้ใจถึงพระพุทธบทด้วย และเข้าใจธรรมศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมให้เกิดสติปัญญาลดภพชาติให้น้อยลงจนถึงที่สุด ในความที่สุดในการเกิดเป็นมนุษย์จะได้ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดกันอีก ดังนั้นอาตมาขอฝากไว้ณที่นี้ ขออำนวยพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณของพระเจ้าทั้งห้าพระองค์มีพระกักุสันโธพระโกนาคมโนพระกัสสโปพุทโธพระโคตโมและพระศรีอริยเมตไตรโยที่จะบังเกิดขึ้นในอนาคต ขอบารมีของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์รวมทั้งคุณของพระรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ทุกท่านทุกคนที่ได้ฟัง ประชาสัมพันธ์นี้ จงมาร่วมกันสร้างกุศลอันยิ่ง เพื่อดวงจิตดวงธรรมของท่าน ในการต่อไปเสริมส่ง ที่จะทำคือธรรมที่เกิดในปัจจุบันให้เกิดขึ้นปรากฏมีความเจริญรุ่งเรืองปรารถนาความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็สมดังใจปรารถนา ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันหลายๆคนในปีนี้ก็สลากกินแบ่งก็มีโอกาสได้ซื้อกันเยอะ ก็สามารถที่จะ ถูกรางวัลที่หนึ่งกันได้ก็อธิษฐานดีๆบุญต่างๆเนี้ยมันก็สามารถที่จะเป็นจริงได้ และบุญที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และภพต่อไป ดังนั้นบุญตัวนี้เป็นบาทเป็นฐาน ที่จะให้ทำสิ่งทุกประการ สำเร็จแล้วด้วยบุญสำเร็จแล้วด้วยใจ สำเร็จด้วยการกระทำที่ออกมาจากใจ จงเจริญด้วยภาวะปัจจัย ที่เป็นอายุมีความอายุยืนยาว มีวรรณะผ่องใสสุขะมีความสุขความเจริญมีพละกำลังมีสุขภาพกายแข็งแรง มีปฏิภาณมีไหวพริบในการประกอบอาชีพในการทำงานมีปัญญารู้เท่าทันคนรู้เท่าทัน กิเลสและสิ้นกิเลสในในที่สุดดังนั้นขอฝากไว้ว่าขอให้ท่านเจริญตามที่อาตมาได้กล่าวมาก็ประชาสัมพันธ์มาณโอกาสนี้ก็ขอยุติ ลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่าน ทุกๆท่านทุกๆคนเทอญขออำนวยพร